ท่านสมาชิกนะครับทุกท่าน คณะบริหาร
อืม
นะครับ
ลุงสิมอบของบ่
คณะกรรมการหมู่บ้านทีมงานลุงพลป้าแตนท่านอนุวัฒน์ ไม่ได้เจอกันนานแล้วไปหลายเดือน
อืม
มาแล้ววันนี้
อืม
นะครับ
<laughs>
วันนี้แหละแขก เชิญแขกก็สามสิบคนนึง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านะครับก็ขอเชิญแขกทุกท่าน
หามองนั่งหามองนั่งเด้อดิ
ประจำที่โต๊ะจีนเลยนะครับรับประทานข้าวซะก่อน ช่วงช่วงเช้านะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครับ โอ้นี่แหละ ครบหน้าครบตา
โลโล ครับก็ พี่น้องนะครับที่มาร่วมนะครับขึ้นบ้านเมื่อ
สวัสดีครับ
ป่าเต้านะครับก็นั่งประจำโต๊ะได้เลยครับเตรียมตัวรับประทานอาหารนะครับ
อ่ะสวัสดีอัญญากำนันมาอยู่ได้มาอยู่
ก็ เรียนเชิญนั่งเลยนะครับจะได้ทาง
โอเค
โต๊ะจีนจะได้เสิร์ฟอาหารนะครับก็รับประทานไปพร้อมๆกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็จะมีไอติมด้วยนะครับไอติม นะครับสามถังใช่ไหมเจ๊บอย นะครับ
ดี
แล้วก็
ผู้ม่วนฟื้นว่ามันสวนฟื้นไปทางพุ่นหรือสงสัยหาทางมา
ต้น นะครับ ไปกันเลยกับต้นเราเมื่อนี้หมอเราว่าสันได้
โทรนำโทรนำให้เรามา
นะครับ ก็ รับประทานอาหาร อิ่มน้ำสำราญเสร็จแล้วก็ใครจะร่วมทำบุญนะครับเทพื้นคอนกรีตนะครับศาลา
เออ
ศาลาไม้วัดศรีสำราญนะครับเพื่อเป็นอนุรักษ์
ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาอยู่มาอยู่
ศาลาไม้หลังเดิมนะครับอายุเกือบร้อยปีนะครับก็ประมาณยี่สิบสี่คิวนะครับอ่า
ใส่เจ้าของเฮือนนั่นแม่อยู่พิษน่ะผู้เลย
นะครับ ก็สวัสดีครับลุงพลป้าแตนครับลุงพลป้าแตนสวัสดีครับ
บอก
ครับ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 
เป็นกำลังไปหามองนัง อ่าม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 าเซินเซิน
นั่งเตรียมตัวรับประทานอาหารเลยเด้อเพื่อจะได้เสิร์ฟโต๊ะเลอเต็มกับจะได้กินก้อนหมูว่าสันได้อ่าโต๊ะเลอมีเต็มกระท่าจะพันหลัก
ยาวไปยาวไปสวัสดีสวัสดีค่ะมาอยู่มาอยู่
ฮะ โอ้เราเบียร์บุฟเฟ่ หาหยิบได้เลยโอ้ครับครับครับ
ว่า มาลุงมาแม่
อ่า นะครับช่วยครับช่วยกันแค่ไหนก็ช่วยนะครับ
ก็อยู่บ้านม่วงพุ่นแหละ
อ่า เราวันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยครับคอนเสิร์ตน้อยๆนะครับ
เออ เออ อยู่ในบ้านม่วงนี่ละอ่า
ป๋าเต่า จัดให้นะครับวันนี้
สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮง <laughs> เอา
มาไก่เนาะ
เอามาไกลตัวขึ้นฮอดเนาะ ไอ้บอยเราเอิ้นทางไกลไปเนาะไอ้บอยหมูสดเอิ้น <laughs> เออเพื่อนกันให้มา เพื่อนทางเฟซทางไลน์กูมือนี่
พระพุทธชินราช นะครับพระพุทธ นะครับเป็น พระคู่บ้านคู่เมืองนะครับเป็น
สวัสดีค่ะ
ประจำ
อยู่ดีมีแฮง
พิษณุโลกนะครับ
เออเออ
วันนี้ก็ มามอบให้ลุงเต่านะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับไว้ บนหิ้งพระนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลของ ครอบครัวนะครับก็ขอให้ ลุงเต่าแล้วก็ ภรรยานะครับมีความสุขนะครับทุกครั้งที่เดินทางมาพักผ่อน นะครับที่ บ้าน จำปาดงเหนือนะตำบลกุดระฆังนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับลุงเต่าและครอบครัว
เอายางยางยาวไปยาวไป
สุขภาพ
กันขี้ดินเขามันยาวเด้ก็ต้องยาวไป
ครอบครัวนะครับมีแต่ความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ
นั่นยังโต๊ะเรื่องบ่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวยังสิพากันมานั่งเด้อนี่นี่เอามอนเอายังไปให้เพิ่นก่อนเอาซ่องเอายังไปให้เพิ่นก่อน
สวัสดีครับวันนี้
ไปหน่อยไปหน่อยสวัสดีค่ะมาอยู่มาอยู่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไม่ได้เจอกันตั้ง
ร้านสาวคือน่ารักแท้สวัสดีจ้า
ยังหล่อเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ อาถือให้
ป้ายุพิน
นะ
อันนี้ก็เมื่อคืนนี้ครับก็ผมก็ได้มาเตรียมงานนะครับแล้วก็ กับพี่ยุพินเนาะก็กับป้าป้าเต่าป้าเต่าครับป้าเต่านะครับก็เป็นว่าเอาต้นมาว่าสั้นเอื้ออยู่ท่าเฮ็ดเหมือนกันนะอ่าผมก็เลยได้เอามาเมื่อเช้านี้วัตถุประสงค์นะครับเทคอนกรีตศาลาไม้อายุเกือบร้อยปีอยู่วัดศรีสำราญนะครับประมาณยี่สิบ
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่
นะครับ
ดีน้องบอยเพื่อนเอิ้นมากก็เลยมาซอยสมทบ แล้วแต่แม่จะเอาไปเพราะว่าเอามา อันนั้นแล้วเป็นขวัญถุงขึ้นเฮือนใหม่ให้ซุ่มให้เย็น
ประมาณนี้นะครับก็กำลังหา
มาจากอำเภอบ้านม่วง
ประมาณครบถึงจะทำถึงจะเทนะครับถ้าได้จักหมื่นหนึ่งหรือสองหมื่นที่ผมไว้ก่อนนะเก็บออมรอมริบไว้นะครับตาม
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ซุ่มเย็น
ก็ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยแต่ละเช้านะครับทั้งสองหมู่บ้านเราก็เพิ่งจะเริ่ม
เราเห็นเป็นเลย
เมื่อวานนี้นะครับก็แล้วแต่พี่น้องบ้านเราที่จะมาร่วมนะครับมาทำบุญนะครับเทคอนกรีต
ลุงครับสวัสดีค่ะ
นะครับตามอัธยาศัยตามศรัทธานะครับ นะครับเอาขอให้ลุงพล
นะ
ก่อน
อืม
ครับ ก็
<laughs> ลุงคะเว้าอยู่ <laughs>
ขอกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับแล้วก็
หันหน้ามาทางนี้จักหน่อยบัดนี้เอาถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
<laughs>
หนึ่งสอง
โอเคค่ะ
โอเค
โอเค ค่ะ อยู่ดีมีสุขเพิ่นนี่
อวยพรนะคะ
อืม
ก็
เพิ่นเพิ่นยื่นหมอนขึ้นไปแล้ว
ก็ขอสวัสดีนะครับท่านสทนะครับทุกท่านนะครับผู้นำชุมชน
นี่ก็มาอยู่ เมื่อกี้นี่ละ ไม่หลงนะเก่งนะไม่หลงเลย
และก็ชาวบ้านนะครับประดง ตำบลเหนือนะครับแล้วก็ตำบลกุดคำทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน
โอ้เพิ่นขึ้นไลฟ์สดตัวนี้ ของน้องนิดบ่นี่ กล้องนิดไหม
วันนี้ก็
อ่ะ
มีความปิติยินดีนะครับที่ได้มา
มาอยู่เด้อมาอยู่เด้อ
เป็น สักขีพยานในการ
ไออุ่น
เข้ามาอยู่นะครับของลุงเต่า
รับวิตามินดีตอนเช้า
เออค่ะใช่ใช่
นะครับซึ่งเป็นเอฟซี
ระเบียงกว้างใหญ่มากเลยนะครับ
นะครับที่ติดตาม
อืม
ชอบมากเลย
เรื่องราวนะครับของบ้านจำปาดงจนท่านได้เลือกที่สถานที่ที่จะมาพักผ่อนนะครับมาทำบ้านนะครับในช่วงบั้นปลายชีวิตของลุงเต่าเนาะท่านก็แข็งแรงนะครับดูแล้วท่านแข็งแรงนะครับ ก็คงจะใช้ชีวิตเนาะ แบบธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นที่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับอากาศดีนะครับอากาศดี
อืม เออน่าจะ
นะครับก็ขอให้ลุงเต่านะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับบรรดาญาติมิตรที่มาพักนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขนะครับตลอดปีและก็ตลอดไป นะครับ
อืม
วันนี้ก็ยินดีนะครับมีความปิติยินดีที่ได้เข้ามานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการ ต้อนรับนะครับลุงเต่า มาที่ตำบลกุดคำนะครับ
อ๋อจนจนกว่าจะครบงบประมาณงบประมาณ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยบาท เออ เออก็
ก็ ก็ขอให้ ทุกท่านได้ลองฟังเสียงนะลุงเต่าดูนะครับว่า
อืมอย่ามาพี่นิดมา
ภาษาประเทศฟินแลนด์ใช่ไหมครับ
<laughs>
สวิตเซอร์แลนด์นะครับว่าภาษาสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะ
สวิต
มีความไพเราะนะครับขนาดไหนนะครับ อ๋อ ครับ ลุงเต่านะครับฝากให้ลุงพล
มาแล้ว
นะครับกล่าว คำขอบคุณนะครับ
<laughs>
ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะฟังเสียงลุงเต่าดีกว่านะครับเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะครับนะสั้นๆมีความหมายนะครับชาวบ้านจะได้ดีใจนะครับที่มีสมาชิก
ความรู้สึกในใจ
ใหม่นะครับอ่า
ความรู้สึกดีใจ
Okay, vielen Dank, dass alle gekommen sind. Ich bin so happy.
So happy.
Happy happy
I'm I'm so happy.
โอ้สุดยอดครับตบมือให้ปลาเต้าด้วยครับ ครับ
And we very happy too. <laughs>
For him, very happy.
Very very happy.
Peace.
โอเค
มีความสุขลุงเต่ามีความสุขที่เห็นพี่น้องประชาชนมา
อ่าครับ
ใช่ใช่
ก็ลุงเต่าก็ฝากขอบคุณเสี่ยบอยนะครับ ที่ทำให้ทุกอย่างนะครับ ภาพที่ออกมานะครับ สวยงามจนถึงวันนี้นะครับนะลุงเต่าก็ฝากขอบคุณเสี่ยบอย แล้วก็ทีมงานช่างเนาะทุกคนนะครับที่ช่วยกันนะครับ พัฒนาพื้นที่จนจนที่ตรงนี้นะครับนะอาจจะเป็นที่ที่สวยนะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับนะก็โอเคครับครับ
มาดู
แปลลุงเต่าดีใจแปล